เพียงครั้งแรกที่ครูสาวของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในนครอู่ฮั่นไลฟ์สดร้องเพลงสำหรับเด็กบนแพลตฟอร์มโตอินหรือ TikTok ของจีน ก็กวาดยอดวิวไปได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ทำรายได้มากถึง ห้าแสนหยวน ซึ่งเธอก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เงินมากขนาดนี้มาก่อน ยังมีปรากฏการณ์ที่เหล่านักสตรีมเมอร์จีน พากันออกมาไลฟ์สดยามค่ำคืนที่เมืองกุ้ยหลิน หวังสร้างรายได้และจำนวนผู้ติดตาม เพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์แถวหน้า การที่ใครๆก็หันมาเป็นนักไลฟ์สด มีส่วนอย่างมากต่อการค้าออนไลน์ในจีน ที่ตอนนี้หันมาเน้นการตลาดแบบไลฟ์สตรีมมิ่งและโซเชียลคอมเมิร์ซหรือการไลฟ์สดขายของที่เชื่อมโยงกับโซเชียลมีเดียมากขึ้น ซึ่งเทรนด์นี้ไม่จำเป็นต้องใช้คนดังในโลกออนไลน์อีกต่อไป แต่เป็นคนทั่วๆไปที่สร้างผลกระทบต่อผู้บริโภคได้ หรือเรียกว่า Key Opinion Customers
แหมนั่งดูไลฟ์ขายของเนี่ยเพลินมากเลยนะคะคุณผู้ชม ยุคนี้ค่ะต้องบอกว่าใครๆก็มาไลฟ์ขายของกันได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็เลยไม่แปลกเลยค่ะที่คนจะหันมาทำอาชีพนี้กันมากขึ้น อย่างที่จีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าคนหันมาทำอาชีพไลฟ์ขายของกันเยอะมากๆเลยนะคะ จนทางการค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญ และก็ลงมาสนับสนุนเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
ตลาดไลฟ์สตรีมมิ่ง E-commerce ในจีน คาดว่าจะเติบโตทะลุ เจ็ดแสนล้านหยวนในปีนี้ ทำให้ทางการให้ความสำคัญกับการไลฟ์ขายของมากขึ้น โดยเฉพาะเมืองเซินเจิ้นที่ถูกวางให้เป็นศูนย์กลางการค้าออนไลน์แบบไลฟ์สดระดับโลก ซึ่งตั้งเป้าว่าจะต้องมีรายได้จากการค้าปลีกออนไลน์ด้วยการไลฟ์ขายของสูงถึง สามแสนล้านหยวน รวมถึงต้องปั้นนักไลฟ์สดให้ได้ราว สามพัน รายในอีก สอง ปีข้างหน้า การที่จีนผลักดันให้ไลฟ์สตรีมมิ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการค้าออนไลน์ ส่วนหนึ่งยังมาจากนโยบายของภาครัฐที่สนับสนุนเรื่องการตลาดดิจิทัลและเทคโนโลยีให้เป็นวาระระดับชาติ
นโยบายภาครัฐที่ส่งผลอย่างยิ่งต่อ E-commerce แล้วก็ Social Commerce ในจีนนะครับก็คือนโยบายที่เรียกว่า Made in China สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ Digital China สองพันยี่สิบห้า คือเป็นนโยบายในการผลักดันเศรษฐกิจของจีนนะครับก็ส่งผลโดยตรงต่อการใช้เทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนโลกดิจิทัลของจีนและตัว Social Commerce เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราได้เห็นเลยว่าอย่าง E-commerce แล้วก็ Social Commerce เนี่ยนะครับก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อที่จะตอบรับกับความต้องการของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคของ Digital Transformation ในปัจจุบันนี้ครับ
ผู้บริโภคยุคใหม่เลือกซื้อสินค้าผ่านการรีวิว ทำให้ข้อมูลจากผู้ใช้จริง คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด นักไลฟ์ขายของที่เป็นคนทั่วไป จึงดูน่าเชื่อถือมากกว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราดัง ที่ถูกมองว่านำเสนอสินค้าในฐานะพรีเซนเตอร์ ค่านิยมนี้กระตุ้นธุรกิจไลฟ์ขายของในจีนให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆและพัฒนาไปสู่การสร้างเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจง และสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ตรงเป้ามากขึ้น พัสชน พงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน